สวัสดีค่ะ ดูค่ะ อันนี้คือหัดสัมผัสนะคะ ให้ให้ให้หัดเรียนรู้นะคะ หัดเรียนรู้กัน ยามเย็นนะคะ ยามเย็น สวัสดียามเย็น ตอนนี้หัดหัดหัดให้สัมผัสให้รู้ว่าโซ่อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ครบห้าเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวให้หัดเรียนรู้หัดสัมผัส
มาตอนนี้เริ่มโตแล้วครับผม
จะเริ่มโตแล้วนะคะ พี่ควานก็ต้องให้ให้
หัดไปก่อนนะครับใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะลำบากกว่านี้นะครับผม
ให้หัดสัมผัส ใช่ถ้าโตขึ้นมากว่านี้ ก็จะมีแรงเยอะ เดี๋ยวพี่ควานจะเอาไม่ไหวนะคะ หัดเรียนรู้หัดสัมผัสค่ะหัดสัมผัสนะคะ
ขวัญก็อายุมากแล้ว ห้าแล้วอายุหกแล้ว
หัดสัมผัสแล้ว อ่า ตอนนี้เดี๋ยวพาไปกินน้ำกันก่อนค่ะ กินน้ำกันใบเตยพาน้องกินน้ำเด้อลูกเด้อ ยังงงค่ะ เฮ้ย อะไรอยู่ในขาเนี่ยดูค่ะ เฮ้ย อะไรอยู่ในขาหนูอ่ะแม่ ยังงงค่ะ ยังงง ต้องหัดเรียนรู้ไว้นะคะ เดี๋ยวโตไปกว่านี้ จะได้รู้จักคำว่า เออ นี่คืออะไรอยู่ในขาของเรานะคะ ตอนนี้พี่ควานพามาอาบน้ำก่อน
ไม่ได้ทรมานไม่ได้ทรมานน้องแต่อย่างใดนะครับผม
ใบบัว ไม่ได้ทรมานค่ะ อันนี้คือฝักหัดสัมผัส หัดเรียนรู้ไว้นะคะ พาแม่ใบเตยมาอาบน้ำก่อน ใบบัวอาบน้ำยัง ใบบัวมากินน้ำแล้วลูกแล้ว
มาฮะ ครับ
ใบบัวกินน้ำยัง ใบบัวกินน้ำแล้วลูกแล้ว ฟิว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 
ที่หน้าน้อยแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยแค่สองมือสองมือ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อากาศร้อน
อาบน้ำก่อนค่ะ วันนี้อาบน้ำก่อนค่ะ เอากินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำกินน้ำเองเลยค่ะเออเฮ้ยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋สาวน้อยกินน้ำก่อนนะคะอู้ทำอะไรอย่างนั้นคะ <laughs> อาบน้ำด้วยกินน้ำด้วยอ่ะกินน้ำด้วยอ่ะเอ้าทำอะไรอย่างนั้นคะอือเออเออดูปีนป่าย ธรรมดาโลกไม่จำนะคะ การกิน <laughs> ไอ้เบื่อเอ้ยนะคะดู วันนี้ก็
สวัสดี กินได้เลยเลย
ดูน้องอาบน้ำกันค่ะ ชอบมากๆเลย ว่ายังไงคะ ว่ายังไงคะใบบัว
ถ้าพูดตรงนี้นะคือนอนดีเนี่ย
อ่า
นั่นคือเหมือนแต่ยามบนประมาณประมาณใจพวกรังเลย
เอาปูนมาใส่ป่ะนาย
ยิงแบบนี้นะ
ไปเอาปูนมาเลยไป ปูนย่างหลัง ปูนมาเทใส่
มีเวลาแต่ตรงนั้นคือมียังไง
ตอนนี้ขยายทางขยาย
ที่แก่ที่เขาเตะอยู่แต่มันกับไก่ไงเนาะ
ขยายอ่า ขยายข้อออกมาให้ใบบัวนะคะจะได้จะได้กว่า
ยายให้จอมซนที่ดื้อ
น้องใบบัวจะได้มีที่วิ่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะขยาย ขยับขยับออกมา
ขยับเข้าไปใกล้ บ้าน ควรมันเยอะกว่าอีก
ใกล้บ้านพี่พอพี่ควานมอสเลยค่ะก็ดี ก็พอทำออกมาก็แลดูกว้างขึ้นมามากมากเลยน้องใบบัวก็จะได้มีสถานที่เล่นขึ้นมากว้างขึ้น แล้วก็ตรงแม่ใบเตยตรงนี้ก็จะได้ไม่ต้องแฉะนะคะ
ไปไปไปมา
ก็ดีขึ้นมา ขึ้นมาอยู่นะคะดีขึ้นมาอยู่เนาะ
ไปเลยเสื้อ
ตามสบายเลยลูกเล่นตามสบายเลย มาแล้วมาฉลองที่ใหม่ก่อนแล้วใบเตยใบบัวแล้ว
โอ้ได้ออกพวกเก่าๆแล้ว
อ่า กว้างกว่าเดิมเนาะกว้างกว่าเดิมค่ะ อือฮือกว้างกว่าเดิมไม่มีตะปูเนาะ
เฮ้ เฮ้เฮ้ได้ไหม
ตะปูไม่มีใช่ไหมไม่น่ามีเนาะ เก็บออกหมดแล้ว นี่ค่ะ นอนแล้วนอนเล่นแล้ว อุ้ยอุ้ยเล่นดินก่อนหนูขอเล่นดินก่อนพี่มอส
สมุนกับอยู่มากฉันจะดูตัวอยู่ไงกับสมุนที่สี่นั่นให้
บอก ยายซื้อเลยนายบอกซื้อเอาสิเอาแบบไรซื้อ โตไปหากันไปซื้อเอาเลย
เอาเนี่ยไปมาไปมาเฮ้ย
ถ้าบ่มั่นใจอันใดขันมันพ่อไม่ใส่เอาปูนมาใส่ก็เอามา
อันนี้
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋สาวน้อย หัดเรียนรู้นะคะที่เราลองใส่โซ่เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะได้ชินนะคะถ้าโตกว่านี้ก็ต้องใส่อยู่ดีนะคะเดี๋ยวก็ จะครบห้าเดือนแล้วแต่เราก็จะจะต้องลองใส่นะคะพี่ควันก็จะได้ดูแลง่ายขึ้นนะคะต้อง ต่อไปก็อาจ
ช้างทุกเชือกครับช้างเล็กทุกเชือกต้องผ่านจุดนี้ครับผม
ช้างเล็กทุกเชือกค่ะต้องมีการ อ่าใส่โซ่เหมือนกันนะคะทุกเชือกค่ะ ตอนนี้ก็น้องใบบัวก็จะต้องหัดเรียนรู้แล้วนะคะ ก็จะเริ่มโตแล้วนะคะพี่ขวัญก็จะต้องหัดใส่โซ่ให้ หัดไปทีละนิดค่ะไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นการทรมานอะไรทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเซฟน้อง
แต่กลางคืนเนี่ยผมก็ปลดแล้วครับผม
ค่ะ กลางคืนก็ปลดเหมือนเดิมค่ะอันนี้คือให้ให้เชยชินเขา นะคะนี่ค่ะ มาเล่นบริเวณกว้างขึ้นเป็นยังไงใบบัวดีใจไหมคะ โอ้นอนเล่นสบายเลยค่ะดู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  เล่นสบายเลยแม่ใบเตยก็เกาใหญ่เลยค่ะ
แต่ที่ใหญ่กว่าเดิม
เออกว้างขึ้นมาเยอะเลยนะคะกว้างขึ้นเยอะเลย สนุกไหมคะโอ้สนุกดีสนุกดี สนุกดีค่ะ เวลาเวลาจะเวลาหิวย่าก็พี่เตยก็เคาะประตูบ้านพี่มอสเลย <laughs> โอ้ยเล่นดินเล่นดินเล่นดินกันใหญ่เลยสาวๆ เล่นดินกันใหญ่เลยนะคะหนูก็ผ่อนคลายค่ะนะคะ หัดหัดเรียนรู้นะลูกนะเดี๋ยวจะได้ชินนะลูกนะ แม่ใบเตยนะลูกนะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักยามเย็นกันค่ะเนาะ แม่ๆเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้น้องๆช้างด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกท่านจ้านะคะ สวัสดีทุกๆท่านจ้าขอบคุณมากๆที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ